กบง.เคาะตรึงราคา LPG ต่ออีก 2 เดือน ถึงสิ้น มี.ค. 65 นายกุลิศ สมบัติศิริ ปลัดกระทรวงพลังงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือ กบง.เปิดเผยว่า ที่ประชุม กบง.มีมติตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ต่ออีก 2 เดือน ที่ราคา 318 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัม จากเดิมสิ้นสุดวันที่ 31 มกราคม 65 เป็นวันที่ 31 มีนาคม 65 โดยมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการประสานคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง กบน.เพื่อพิจารณาบริหารจัดการเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ให้สอดคล้องกับแนวทางการทบทวนการกำหนดราคาก๊าซหุงต้มต่อไป อย่าลืมติดตาม SEND สดจากแหล่งข่าวไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเราค่ะ